อัสสลามุอะลัยกุมครับ สวัสดีครับ คลิปนี้ผมจะ ให้ดูนะครับ การกรีดซอยนะครับ ซอยสั้นๆกระตุกมาอย่างนี้นะครับ มันจะกรีด ได้เสมอนะครับ แล้ว การกรีดอย่างนี้นะครับ ไม่ใช่ว่ากรีดได้ ไม่ใช่ว่ามีดที่กรีดได้จะมีอยู่ทุกรุ่นนะครับ จะกรีดได้อย่างนี้ทุกรุ่นมันเป็นไปไม่ได้นะครับ บางรุ่นจะกรีดอย่างนี้ไม่ได้ เพราะว่า ด้วย รูปทรงมีด มัน จะแตกต่างกันนะครับ ใบมีดยาวใบมีดสั้น ช่วงคอ ช่วงคอมีดนะครับ ยาวช่วงคอมีดสั้นมันก็จะกรีดแตกต่างกันออกไปนะครับ มันไม่ได้กรีดเหมือนกันทุกเล่ม อย่างเล่มนี้นะครับเป็นมีดรุ่น เดวิด ไม่ใช่นะครับขออภัย เป็นมีด ตราลูกจอกนะครับ เบอร์สอง มันก็จะกรีดแตกต่างกับ เบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่ง มีดเบอร์หนึ่งใบมีด จะยาวกว่าแล้วก็ จะ คอมีดก็จะยาวกว่า ความยาวของมีดก็จะยาวกว่านะครับ แต่น้ำหนักก็ ใกล้เคียงกัน น้ำหนัก จะ กรีดซอยได้ดีไม่ดีนะครับไม่ได้อยู่ที่น้ำหนักมีด แต่ อยู่ที่ ช่วงคอมีดนะครับช่วงใบมีด ช่วงคอ มีด ถ้าสั้นก็จะ ซอยนะครับได้อย่างนี้นะครับ นะครับมันจะซอยมาแบบสั้นๆแล้วก็เปลือกซ้อนได้ ได้ดีกว่านะครับ แต่ถ้าใบมีดนะครับใบมีดมันยาว ใบมีดมันยาว แล้วเราทำเดือยยาวด้วยมันก็จะจะกระตุก ให้สั้นอย่างนี้ไม่ได้นะ ถ้าตราลูกจอกเบอร์สอง จะกินเปลือกยางนิ่มนะครับแล้วการกระตุกการซอยก็จะ ง่ายก็ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับก็ขึ้นอยู่กับ การ ชอบนะครับของแต่ละท่านแล้วก็การ ที่เรามีความ ชำนาญชำนาญนะครับมีดแต่ละรุ่นกรีดได้เข้ามือ ผมอยากให้เลือกมีดที่กรีดได้เข้ากับ ตัวเองนะครับ อย่าเลือก มีดที่ตามเขาว่าเขาว่ารุ่นนี้ดีรุ่นนู้นดีนะครับ อย่าตามเขาว่า ให้เลือก อย่างที่เรา ชอบนะครับอย่างที่เราถนัด แล้วเราจะกรีดยางได้ ดีนะครับ หน้ายางมันจะสวยแล้วน้ำยางมันจะออกดี แต่ถ้าเราเลือก มีดที่ตามเขาว่า มันก็ยากนะครับที่เราจะกรีดยางได้สวย กรีดยางได้ดีขึ้นแล้วก็ออกนะครับ มันยาก แล้วอีกอย่างเราต้องปรับ แต่ง มีด ให้เข้ากับ ยางของเรานะครับให้เข้ากับการกรีดของเราให้ได้ แต่ผมขอคืออย่าให้เดือยมันยาวนะครับ อย่าให้ พุงมีด กินหน้ายาง เพราะว่าพุงมีดถ้าเราเบียด เข้าไปเยอะ พุงมีดจะกินหน้ายางแน่นอนนะครับไม่ว่าจะเป็นแมคโครแมคโคร จะกินเยอะด้วยนะครับแล้วเวลากรีดมันต้องเอียง มันก็ทำให้ รอยกรีดไม่ค่อยเสมอ แต่ถ้าเรา กรีดแบบ ถ้าเราแต่งนะครับขอไปถ้าเราแต่ง ได้เข้ากับตัวเราแล้วก็ เดือยสั้น สุ่ม พุงมีดเข้าทางด้านใน มันก็จะไม่บาดหน้ายาง การกรีดเปลือกซ้อนจะทำให้ น้ำยางนะครับออกดีแล้วเปลือกมันเสมอด้วยนะครับ เปลือกซ้อนนะครับแล้วกระตุกอย่างนี้นะครับ น้องๆมือใหม่นะครับที่ เพิ่งเข้ามาติดตามนะครับ ก็เข้าไปไล่ดูนะครับ คลิปเก่าๆได้ ผมก็ ทำคลิปแนะนำไปหลายๆคลิปแล้วนะครับ สำหรับ คลิปที่กรีดยางกรีดซ้ำเปลือกนะครับต้องรออีกหน่อยนะครับ เพราะว่า ไม่มียางที่กรีดซ้ำเปลือกนะครับ ก็ จะมีสวนที่ผมรับจ้างกรีดนะครับแต่ หน้ามันยังไม่ถึงที่รอย รอยกรีดซ้ำเปลือกนะครับก็ต้องรออีกนิดนะครับ เพราะว่าจะไปขอเขากรีดมันก็ไม่ได้นะครับ เจ้าของ สวนเขาก็ ไม่อนุญาตนะครับ ให้เราไปกรีดเพื่อ ถ่ายคลิปให้คนดูนะครับ เขาไม่ให้นะครับ ถ้าเขาให้ก็จะดีนะครับมันจะเป็น การให้ที่ เป็นผลบุญนะครับ แต่ส่วนมากเขาจะไม่เอากันนะครับบุญเขาจะเอาเงินอย่างเดียว ผมก็ไม่มีเงินไปจ้างเขาหรอกนะครับต้องขออภัย นะครับ น้ำยางมันจะ ไหลดี แต่เสียดายนะครับ ยางช่วงนี้มัน ต่อยอดแล้วมัน ไม่ค่อยออกนะครับ แต่ละต้นก็ ออกไม่เยอะ ต้นนี้ก็จะเต็มถ้วยเลยนะครับเดี๋ยวพลิกขี้ยางนิดนึง ของผมไม่หยอดกรดนะครับ ก็พลิกไปเดี๋ยวมันก็จะแข็งตัวเองนะครับ นะครับก็ แข็งตัวเองแล้ว เนื้อก็แน่นนะครับมันจะแยกน้ำกับ เนื้อยางออกมาเองนะครับ มันไม่ ขี้ยางมันไม่ได้อมน้ำอย่างที่หลายๆคนบอกนะครับ แต่ถ้ากรีดแล้วไม่เทเลยมันก็ ธรรมดานะครับ การเท น้ำ ที่อยู่ในถ้วยยางก็ ไม่มีผลเสียกับต้นยางนะครับเพราะว่า ยางเราไม่ได้หยอดกรด แล้ว ความเปรี้ยว ก็ไม่อาจที่จะทำลายรากยางหรือว่าต้นยางได้นะครับ ความเปรี้ยวของขี้ยาง น้ำในขี้ยางนะครับ ถ้า เอฟ ซี นะครับที่ กรีดนะครับ เอียงมีดนะครับให้เราไป เอียงมีดประมาณไหนให้เราไป ดูหน้างานนะครับดูหน้างานดูหน้ายางของเราเองนะครับ มันจะ เราจะเอียงมีดประมาณไหนเราจะ ให้ กรีดให้ชิด เบียดหน้ามาประมาณ เท่าไหร่นะครับก็ ไปดูนะครับหน้างานเลยแล้ว ถ้าเรากรีดแล้วมันเกิด บาด กินเนื้ออ่อนนะครับก็ให้ไปสุ่ม สุ่มพุงนะครับ คมสุ่มคมให้เข้าทางด้านใน เดี๋ยวมีดผมจะสั้นมากนะครับจะสั้นมากแทบจะไม่เห็นเลย ก็ขอบคุณนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจนะครับให้ด้วยนะครับเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับอัสสลามุอะลัยกุมสวัสดีครับ